กับ
ครับผม
ศรีสะเกษ
พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับสหายสายช่างนะครับ
น้ำมันแล้วบ่ เปิดแล้วตัวละ
เคสนี้จะพามาดู
เปิดแล้วจะถ่วม
เครื่องพ่นปุ๋ยนะครับ
อะไรออกเนี่ย
ลูกค้าบอกน้ำมันท่วม น้ำมันไหลทิ้งนะครับ
มันอะไรออก นั่นดิ
มีโอกาสได้ถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับดูดูกันไปพร้อมๆกันนะครับ
หย่อย
เคสนี้ใช้งบ ศูนย์บาทนะครับ ที่ผมแนะนำไปนะครับ
บ่
น้ำมันลงมาแล้วนะครับนะครับ ผมกดนะครับ เห็นไหมครับ เหม็นบูดนะครับ เครื่องน่าจะ
สมมอเตอร์อยู่บ่ล่ะ
จอดนานนะครับ
สม
ช่วงนี้ หน้าหวานปุ๋ยนะครับ จะเจอบ่อยๆนะครับ อาการแบบนี้ครับ ใช้งบศูนย์บาทครับ อันดับแรกเดี๋ยวผมจะถอด กรองอากาศออกก่อนนะครับ ด้วยไขควางแฉกนะครับ
ติดวันปุ๋ยมือวาน
ไขออกเลยครับผม
ก็ว่าแต่มันสิติดเอาใส่เราว่า
ครับ ไขออกได้เลยนะครับมีสองตัวนะครับเด้อ
ดึงก็บ่ติด เยอะ
ไขควางแฉกนะครับสองจุดนะครับ
เป็นอีหยังเนาะ ติดก็จังดึงง่ายๆหนูไม่ยิ่งดึงกันติดนะเว้ย
มาเบิ่งไปน้ำกันครับพี่น้องครับ แก้ไขง่ายๆด้วยงบศูนย์บาทนะครับ สั่งในจะผ้าเห็ดเนาะ ครับผม เบื้องต้นก็เอาล่มเป่าฝุ่นข้างนอกออกก่อนครับผม
น้ำปุ่น
ความสะอาดสำคัญนะครับ
เออ นี่ยังเนาะเว้ย ยุงลายยุงลาย ทำไมก็สิบ่ติด
ถ้ามันไม่ออกก็ต้องใช้แป้งแหละครับพี่น้องครับ เพราะอะไรถึงทำความสะอาดนะครับ การถอด เพราะฝุ่นมันจะเข้านะครับ ฝุ่นมันสิเข้าไปเด้อครับเด้อระวังเด้อ ถ้ามันเข้าไปแล้วก็ บนนี้อาจจะแย่กว่าเก่าก็ได้ครับผม แทนที่สิดีเนาะ นะครับ แทนที่จะดีนะครับ อาจจะ ทำให้ แย่กว่าเดิมก็ได้นะครับ ถ้าไม่ใส่ ไม่ล้างนะครับ ไม่ล้างทำความสะอาดภายนอกก่อนนะครับ ต่อไปเราก็หมุนออกได้เลยนะครับ ลูกเร่งนะครับ ลูกเร่งลูกชักนะครับ ยิงมา ยิงคือเขาไหลเอาดูทันนะครับ ครับ หมุนออกแล้วก็ดึงออกมาได้เลยนะ ครับ ตัวต่อไป ผมจะถอดคาบูแล้วนะครับ ประแจเลือกใช้ได้สองแบบครับผมเบอร์สิบก็ได้ครับ ไขควงหัวแบนก็ได้ครับปากแบนก็ได้ครับผม หลังจาก
อันนี้คนยังมัน
น้ำมันขึ้นมาแล้วนะครับ ผมจะหยดน้ำมัน
ปลายมันเทลง
ในการตรวจเช็ค
เบรกไว้แล้ว
ทุกเครื่องนะครับ
เอาละเอาเบรกไว้หน่อย
สำหรับผมนะครับเทคนิคผมนะครับ น้ำมันลงไปนิดนึงแล้วก็ดึงดูนะครับ ตรงนี้ไม่ติดครับผม
บ่
ในการวิจัย คาดว่าลูกค้าจะดึง ซ้ำหลายๆทีนะครับในการสตาร์ทหลายๆที น้ำมันจะไปรอตรงหัวลูกสูบนะครับ ดังนั้น ให้เพื่อนๆสหายนะครับ ถอดปลั๊กหัวเทียนออกมาก่อนนะครับแล้วก็ไขหัวเทียนออกมาดูครับผม ที่ผมคาดการไว้นะครับ หัวเทียน ต้องเปียกแน่ๆครับผม จะหาบล็อกก่อนนะครับ บล็อกมาไขก่อนนะครับ ส่วนมากบล็อกหัวเทียนจะแถมมาทุกรุ่นนะครับทุกเครื่องนะครับ อุปกรณ์พิเศษของเขาจะมีมานะครับ ทำได้ที่บ้านก็ทำได้ครับผม ดูไปพร้อมๆกันครับ
เฮ้ยอยู่
เนี่ยครับ เห็นไหมครับ เปียกนะครับ เปียกแฉะเลยครับ ยังไงก็ไม่ติดนะครับอาการนี้ครับ อันดับต่อไปให้สหายขัดเลยครับ เอาน้ำมันเรานี่แหละครับ เทใส่เข้าไปครับผม เทใส่เข้าไปเรียกก็ขัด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 ครับ หัวลูกก็เทใส่ได้ครับผม เทใส่ลงไปกับล่มเป่าออกครับผม ดึงดึงนะครับให้มันไล่ออกนะครับ หรือจะเอาผ้าปิดก็ได้ครับผม ก็เราดูว่ามันแห้งนะ ถ้ามันแห้งนะครับ ก็พอครับผม ขั้นตอนต่อไปก็จะใส่หัวเทียนแล้วครับ อันนี้ผมเช็คให้ดูเบื้องต้นนะครับ งบศูนย์บาทจริงๆครับ ตอนมาไม่ติดนะครับ เครื่องนี้ตอนมาไม่ติดเลยครับน้ำมันท่วมเลยครับ มาแก้ไปพร้อมๆกันนะครับ เราเช็คไฟก่อนนะครับ เพราะอะไรถึงไม่ติด เห็นประกายไฟไหมครับพี่น้อง มีไฟนะครับมีไฟนะครับ ไฟออกนะครับ ไฟมาน้ำมันมายังไงก็ต้องติดครับ ติดแน่นอนครับ ปึ๊บยังไงครับเทคนิคผมนะครับ ล่อน้ำมันไปนิดนึงครับ ดึงเลยครับ อันนี้คือจบตัวเครื่องแล้วนะครับติดครับ มาดูคาบูนะครับที่น้ำมันไหล ไหลออกมานะครับ เหลือปัญหาที่คาร์บูเรเตอร์แล้วครับ สูตรเดิมเทคนิคเดิมนะครับ สำหรับใครที่รับชมวิดีโอที่แล้วมานะครับ ผมจะใช้สูตรเดิมนะครับ ใช้ไม้ตะเกียบนะครับ สูตรเดิมของผมเลยครับ ที่ผมบอกว่างบศูนย์บาทนะครับ ก็คือไม้ตะเกียบนี่แหละครับพี่น้องครับ ครับไขไขควงแฉกนะครับสองตัวนะครับ ดึงก้นขบูออกมาได้เลย ครับผม สวัสดีครับ